พามาชมกระบะวีโก้สี่ประตูโฟร์วินสภาพสวยๆกันอีกหนึ่งคันนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดฝากทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวีโก้คันนี้เป็นรถปี สองพันเก้า แท้นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้า วี เอ็น Turbo ขับเคลื่อน สี่ ล้อ รุ่นย่อย สองจุดห้า อี นะครับ รถประวัติดีไม่มีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำครับ ภายนอกเป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับ สียังเงายังสวย แต่รถสีดำก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆตามการใช้งาน ส่วนรายละเอียดรอบๆคันนะครับ รถยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยแล้วก็สมบูรณ์มากนะครับ กระจังหน้าของเดิมมีโลโก้ วี เอ็น Turbo นะครับ ส่วนฝากระโปรงตัวนี้ก็จะมีจมูกแล้ว โคมไฟทุกดวงก็เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ สภาพยังใสยังใหม่ ไม่มีแตกลายงา ไม่มีคราบน้ำเข้านะครับ อุปกรณ์มาตรฐานอื่นๆ อย่างเช่นบันไดข้างแล้วก็กันสาดก็อยู่ครบทุกชิ้น กันชนท้ายเป็นของเดิมตรงรุ่น ถือว่าสภาพยังค่อนข้างที่จะใหม่มากครับ ส่วนพื้นปูกระบะด้านหลังก็สภาพดีนะครับ ไม่มีฉีกขาด ไม่มีรู รถไม่เคยใส่คอกใส่หลังคาครับ ตัวของพื้นกระบะเองก็ไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับ ตะเข็บสวยมากๆ รถไม่เคยใช้งานบรรทุกหนัก ล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วมาพร้อมกับยาง บี เอฟ Goodrich ดอกสวยทั้ง สี่ เส้น คาซีและใต้ท้องก็สวยสะอาดไม่ผุไม่มีคราบดินแดง ในส่วนของภายในคันนี้ก็ยังคงเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ สภาพของเบาะสวยสะอาดทุกตัว เบาะไม่มีขาด ถือว่าเป็นรถที่ได้รับการดูแลรักษามาดีมากนะครับ คอนโซลสวยช่องแอร์ไม่มีชำรุดแตกหักพวงมาลัยเป็นของเดิมสภาพยังใหม่ไม่เปื่อยไม่ลอก เบาะด้านหลังสภาพก็ยังใหม่น่านั่งน่าใช้งานมากครับ ส่วนฝ้าเพดานก็สะอาดไม่มีคราบสกปรก แผงประตูทั้งสี่บานก็อยู่ในสภาพเรียบร้อยไม่มีรอยขีดข่วน สำหรับเลขไมล์รถคันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรแท้ ระบบไฟฟ้าภายในรถก็ใช้งานได้ครบถ้วน เครื่องเสียงของเดิม ระบบแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เกียร์โฟร์ก็เข้าใช้งานได้ปกติ ไฟบอกสถานะของเกียร์โฟร์ก็ขึ้นครบนะครับ ไม่มีกระพริบหรือว่าขึ้นค้าง กระจกมองข้างก็สามารถปรับเลนแล้วก็พับได้ด้วยระบบไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกทำงานปกติ กระจกหน้าต่างขึ้นลงครบทั้ง สี่ บาน ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเดิมนะครับ สองพันห้า วี เอ็น Turbo อัตราเร่งดีมาก เครื่องเดิมๆไม่เคยมีการปรับแต่งหรือว่าทำเครื่องยนต์นะครับ เครื่องแน่นไม่หลวมไม่มีควันไม่มีไอออกมาจากก้านวัดน้ำมันเครื่อง ห้องเครื่องสวยสะอาดสะอ้านไม่มีคราบน้ำมันหยดน้ำมันรั่วซึม ที่สำคัญรถหน้าตาเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับ คานหน้าเดิมตัวเลขคมชัด สติกเกอร์เดิมเพจเดิมไม่เคยถอดไม่เคยแกะ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงของเดิมครับ รถภาษีไม่ขาดใช้ได้ยาวๆถึงเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด สำหรับราคาขายคันนี้ผมตั้งราคาเอาไว้ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีเกียร์โฟร์ใช้งานได้ครบใช้งานได้จริง ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักเลขไมล์แท้ เป็นรถบ้านเอกสารเล่มทะเบียนถูกต้องครบถ้วน ท่านใดที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนขับขึ้นเขา ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือนัดหมายดูรถได้ทุกวันนะครับ พิกัดอยู่ที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ กรุงเทพ ส่วนรายละเอียดอื่นๆและช่องทางการติดต่อผมขอใส่ให้ไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ